ทำไมเราต้องไป musicfestival ทำไมต้องต่อคิวเข้างานเป็นชั่วโมง ทำไมต้องติดอยู่ในรถแถวยาวเป็นกิโล ทำไมต้องมาลุยโคลน เละเทะไปทั้งขา ทำไมต้องมาตากแดด ทำไมไม่นอนอยู่บ้าน ทำไมเราต้องไป musicfestival เราถามคำถามเนี้ยกันทุกปี เอาจริงๆนะ เราไม่รู้คำตอบหรอก เพราะทุกครั้งที่อยู่ในงาน เราก็ลืมคำถามเมื่อกี้ไปหมดละ อาจจะเป็นเพราะเสียงเพลง ศิลปินที่เรารัก บรรยากาศ หรือเพราะเราได้อยู่กับเพื่อน เพื่อนที่ทำให้เราลืมได้ทุกอย่าง ลืมเหตุผล แล้วมีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แค่นั้นเอง ทำไมเราบ่น แต่เรายังมา ทำไมเราเหนื่อย แต่เราก็ยังจัด คำตอบมันคงอยู่แถวๆนี้ละมั้ง ว่าแต่ปีนี้พวกแกมีคำตอบหรือยัง เพื่อน PEPSI PRESENTS Big Mountain Music Festival สิบสอง